ทรงทำลายความขลาดก่อนตรัสรู้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ มีความรู้สึกว่า เสนาสนะอันสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยว เป็นเสนาสนะยากที่จะเสพได้ ความสงัดยากที่จะทำได้ ยากที่จะยินดีในการอยู่ผู้เดียว ป่าทั้งหลายเป็นประหนึ่งว่านำไปเสียแล้ว ซึ่งใจแห่งภิกขุผู้ยังไม่ได้สมาธิ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด มีกรรมทางกายไม่บริสุทธิ์ เสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวอยู่ เพราะโทษคือกรรมทางกายอันไม่บริสุทธิ์ของตนแล สมณะพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นย่อมเรียกร้องมาซึ่งความขลาดและความกลัวอย่างอกุศล ส่วนเราเองหาได้เป็นผู้มีกรรมทางกายอันไม่บริสุทธิ์ แล้วเสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวไม่ เราเป็นผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ ในบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ และเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยว เราเป็นอริยเจ้าองค์หนึ่งในพระอริยเจ้าเหล่านั้น พราหมณ์ เรามองเห็นความเป็นผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ในตนอยู่ จึงถึงความมีขนอันตกสนิทแล้วอยู่ในป่าได้ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดมีวจีกรรมไม่บริสุทธิ์ หรือมีมโนกรรมไม่บริสุทธิ์ หรือมีอาชีวะไม่บริสุทธิ์ หรือมีอภิชฌามาก มีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย หรือมีจิตพยาบาท มีดำริชั่วในใจ หรือมีถีนมิทธะกลุ่มรุมจิต หรือมีจิตฟุ้งขึ้นไม่สงบ หรือมีความระแวง มีความสงสัย หรือเป็นผู้ยกตนข่มท่าน หรือเป็นผู้มักหวาดเสียว มีชาติแห่งคนขลาด หรือมีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะและสรรเสริญ หรือเป็นคนเกียจคร้าน มีความเพียรเลวทราม หรือเป็นผู้ละสติปราศจากสัมปชัญญะ หรือมีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตหมุนไปผิด หรือมีปัญญาเสื่อมทราม เป็นคนพูดบ้าน้ำลาย อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวอยู่ เพราะโทษเหล่านั้นของตนแล สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ย่อมเรียกร้องมาซึ่งความขลาดและความกลัวอย่างอกุศล ส่วนเราเองหาได้เป็นผู้มีวจีกรรมไม่บริสุทธิ์ หรือหาได้เป็นผู้มีมโนกรรมไม่บริสุทธิ์ หรือหาได้เป็นผู้มีอาชีวะไม่บริสุทธิ์ หรือหาได้เป็นผู้มีอภิชฌามาก มีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย หรือหาได้เป็นผู้มีจิตพยาบาท มีดำริชั่วในใจ หรือหาได้เป็นผู้มีถีนมิทธะกลุ่มรุมจิต หรือหาได้เป็นผู้มีจิตฟุ้งขึ้นไม่สงบ หรือหาได้เป็นผู้มีความระแวงมีความสงสัย หรือหาได้เป็นผู้ยกตนข่มท่าน หรือหาได้เป็นผู้มักหวาดเสียวมีชาติแห่งคนขลาด หรือหาได้เป็นผู้มีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะและสรรเสริญ หรือหาได้เป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรเลวทราม หรือหาได้เป็นผู้ละสติปราศจากสัมปชัญญะ หรือหาได้เป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิด หรือหาได้เป็นผู้มีปัญญาเสื่อมทรามเป็นคนพูดบ้าน้ำลายอย่างใดอย่างหนึ่ง เราเป็นผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์และปราศจากโทษเหล่านั้นทุกอย่าง ในบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ มีมโนกรรมอันบริสุทธิ์ มีอาชีวะอันบริสุทธิ์ ไม่มีอภิชฌามากไม่มีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย ไม่มีจิตพยาบาทไม่มีดำริชั่วในใจ ไม่มีถีนมิทธะกลุ่มรุมจิต ไม่มีจิตฟุ้งขึ้นไม่สงบ ไม่มีความระแวงไม่มีความสงสัย ไม่เป็นผู้ยกตนข่มท่าน ไม่เป็นผู้มักหวาดเสียว มีชาติแห่งคนขลาด ไม่มีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะและสรรเสริญ ไม่เป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรเลวทราม ไม่เป็นผู้ละสติปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิด ไม่มีปัญญาเสื่อมทรามเป็นคนพูดบ้าน้ำลายอย่างใดอย่างหนึ่ง และเสพเสนาสนะสงัดคือป่าและป่าเปลี่ยว เราเป็นอริยเจ้าองค์หนึ่งในพระอริยเจ้าเหล่านั้น พราหมณ์เรามองเห็นความเป็นผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ มีมโนกรรมอันบริสุทธิ์ มีอาชีวะอันบริสุทธิ์ ไม่มีอภิชฌามากไม่มีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย ไม่มีจิตพยาบาทไม่มีดำริชั่วในใจ ไม่มีถีนมิทธะกลุ่มรุมจิต ไม่มีจิตฟุ้งขึ้นไม่สงบ ไม่มีความระแวงไม่มีความสงสัย ไม่เป็นผู้ยกตนข่มท่าน ไม่เป็นผู้มักหวาดเสียว มีชาติแห่งคนขลาด ไม่มีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะและสรรเสริญ ไม่เป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรเลวทราม ไม่เป็นผู้ละสติปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิด ไม่มีปัญญาเสื่อมทรามเป็นคนพูดบ้าน้ำลายอย่างใดอย่างหนึ่งในตนอยู่ จึงถึงความเป็นผู้มีขนตกสนิทแล้วแล อยู่ในป่าได้ พราหมณ์ ความตกลงใจอันนี้ได้มีแก่เราว่า ถ้ากระไรในราตรีอันกำหนดได้แล้วว่าเป็นวันที่14 15และ8ค่ำแห่งปัก สวนอันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ป่าอันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้อันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์เหล่าใดเป็นที่น่าพึงกลัวเป็นที่ชูชันแห่งโลมชาติ เราพึงอยู่ในเสนาสนะเช่นนั้นเถิด บางทีเราอาจเห็นตัวความขลาดและความกลัวได้ พราหมณ์เราได้อยู่ในเสนาสนะเช่นนั้นในวันอันกำหนดนั้นแล้ว พราหมณ์เมื่อเราอยู่ในเสนาสนะเช่นนั้นสัตว์ป่าแอบเข้ามา หรือว่านกยูงทำกิ่งไม้แห้งให้ตกลงมา หรือว่าลมพัดหยากเยื่อใบไม้ให้ตกลงมา ความตกใจกลัวได้เกิดแก่เราว่า นั่นความกลัวและความขลาดมาหาเราเป็นแน่ ความคิดค้นได้มีแก่เราว่า ทำไมหนอเราจึงเป็นผู้พะวงแต่ในความหวาดกลัว ถ้าอย่างไรเราจะหักห้ามความขลาดกลัวนั้นๆเสีย โดยอิริยาบถที่ความขลาดกลัวนั้นๆมาสู่เรา พราหมณ์เมื่อเราจงกรมอยู่ ความกลัวเกิดมีมาเราก็ขืนจงกรมแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้นเราไม่ยืนไม่นั่งไม่นอน เมื่อเรายืนอยู่ความกลัวเกิดมีมาเราก็ขืนยืนแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้นเราไม่จงกรมไม่นั่งไม่นอน เมื่อเรานั่งอยู่ความกลัวเกิดมีมา เราก็ขืนนั่งแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้นเราไม่จงกรมไม่ยืนไม่นอน พราหมณ์เมื่อเรานอนอยู่ความขลาดเกิดมีมา เราก็ขืนนอนแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้นเราไม่จงกรมไม่ยืนไม่นั่งเลย